ต้องรู้ก่อนนะปัญหาความสูงของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมถึงสูงช้าทำไมถึงหยุดสูงอายุแค่ 15-16 เองหยุดสูงแล้ว คือกรรมพันธุ์พ่อเตี้ยแม่เตี้ยอาจจะส่งผลบ้างนะต่อความสูงของลูกแต่มันไม่ได้ 100% ค่ะหลายคนพ่อเตี้ยแม่เตี้ยลูกสูงเอาสูงเอา ในช่วงของวัยรุ่นความสูงของลูกจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับ4ปัจจัยค่ะอายุอาหารฮอร์โมนและก็การออกกำลังกายนะคะเรื่องของอายุเนี่ยเราไปแก้ไม่ได้เราไม่สามารถที่จะย้อนเวลาได้ถูกไหมแต่ว่าถ้าเรารู้ล่วงหน้าว่ากระดูกจะปิดเมื่อไหร่เหลือระยะเวลากี่ปีสำหรับความสูงเราก็จะ plan เตรียมความพร้อมได้ดีมากขึ้นรู้อยู่แล้วว่าต้องทานอาหารให้ครบหมู่แต่ถ้าน้องเขาเลือกทานบางหมู่มากไปบางหมู่น้อยไปมันก็ไม่ดีไม่ส่งผลดีต่อความสูงนะคะนอกเหนือจากโกรทฮอร์โมนมันมีฮอร์โมนอะไรอีกที่มันมีบทบาทสำคัญมากต่อความสูงของลูกสำหรับเรื่องของการออกกำลังกายมันก็มี detail เข้าไปอีกออกกำลังกายแบบไหนดีที่จะเอื้อประโยชน์ต่อโครงสร้างร่างกายได้ดีมากขึ้น ปัญหาความสูงมาได้จากหลายสาเหตุแต่จะมีสาเหตุอันนึงนะต้องบอกเลยว่าเป็นสาเหตุที่คือถ้าใครอยู่ในสถานการณ์นี้จะเครียดนะตัวน้องก็เครียดตัวคุณพ่อคุณแม่ก็เครียดนั่นก็คือภาวะกระดูกแก่กระดูกแก่กระดูกแก่ เพราะเจ้าภาวะกระดูกแก่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนสัญญาณเลยที่จะบอกว่าลูกเราเนี่ยจะคือมีโอกาสที่จะสูงน้อยสูงไม่ทันเพื่อนสูงไม่ตามเกณฑ์พี่โหน่งอยากจะบอกเลยค่ะว่ากระดูกปิดว่าแย่แล้วกระดูกแก่นี่แย่ยิ่งกว่าเลยค่ะหลายๆคนที่กำลังเผชิญเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยสูงสูงช้าอาจจะเป็นเพราะภาวะกระดูกแก่ถ้าเราสามารถที่จะรู้ตัวล่วงหน้าเราก็สามารถที่จะแก้ไขแต่เนิ่นๆเพื่อให้ลูกเพิ่มโอกาสสูงให้มากที่สุดให้เต็มที่ที่สุดคือถ้าน้องไม่ได้มีภาวะกระดูกแก่อายุกระดูกน้องปกติแค่น้องปรับไลฟ์สไตล์รายวันของน้องในเรื่องอาหารเรื่องของฮอร์โมนเรื่องการออกกำลังกายน้องก็พร้อมที่จะกลับมาสูงได้อีกครั้งแต่สำหรับบางคนนะอาจจะรู้สึกว่าเหมือนพยายามแล้วปรับแล้วแล้วไม่ค่อยได้ผลเต็มที่อย่างที่หวังไว้พี่โหน่งมีตัวช่วยมาแนะนำนะคะ dr.boplus ค่ะ dr. boplus นี่เป็นคอลลาเจนและก็แคลเซียมสกัดมาจากเกล็ดปลานะคะคือจะมีทั้งคอลลาเจนมีทั้งแคลเซียมแล้วก็แร่ธาตุอื่นๆที่เลียนแบบโครงสร้างกระดูกมนุษย์เลยค่ะแคลเซียมกลุ่มนี้เราจะเรียกกันว่าแคลเซียมไฮดรอกซีแอปาไทต์ ร่างกายรู้จักว่าเป็นโครงสร้างที่ใกล้เคียงกับกระดูกมนุษย์ก็เลยพาไปที่กระดูกเลยค่ะไปออกฤทธิ์ที่นั่น แคลเซียมไฮดรอกซีแอปาไทต์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่ในวงการแพทย์นะคะ แต่การที่มีแคลเซียมไฮดรอกซีแอปาไทต์ชนิดที่ร่างกายสามารถที่จะดูดซึมนำไปใช้ได้นี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมเลยค่ะ ดังนั้นตัวสารตั้งต้นที่มีอยู่ในโบพลัสถึงได้จดสิทธิบัตรใน 5 ประเทศด้วยกัน ญี่ปุ่น จีน ไต้หวัน เกาหลี แล้วก็สหรัฐอเมริกานะคะ มีจำหน่ายในประเทศไทยมากว่า 9 ปีแล้วค่ะ อย.มีแน่นอนเพราะว่าหลายโรงพยาบาลชั้นนำก็นำเข้าไปจ่ายนะให้คนไข้ ถ้าน้องอยู่ในช่วงของวัยรุ่นนะคะ วัยกำลังเจริญเติบโต ยังมีแผ่นสร้างกระดูกอยู่นะคะก็จะไปช่วยให้เซลล์กระดูกอ่อนเนี่ยเติบโตดีขึ้นก็ส่งผลให้ความสูงเนี่ยขยับขึ้นเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ หลายคนที่อยู่สูงมาพักใหญ่ๆ อายุแค่ 15-16 เองก็แบบไม่สูงแล้ว พอมาทานโบพลัสไป 1 เดือนก็ความสูงก็เริ่มขยับขึ้นนะคะ แต่ว่ามีหลายเคสค่ะที่มาเริ่มทานโบพลัสก็อายุแค่ 10-11 ก็มีนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะอายุน้อยกว่าก็จะได้ผลลัพธ์เร็วขึ้นกว่าพี่ๆเขานะคะ แต่สำหรับน้องๆที่อายุ 18-19 ก็ไม่ต้องถอดใจนะคะ เพราะว่ามีหลายเคสนะคะที่อายุ 18 แล้ว 19 แล้วก็มาทานโบพลัสแล้วหลังจากนั้น 1 เดือนก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี บางคน 1 เซนบางคน 2-3 เซนก็มีนะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าอยู่ที่ความพร้อมของร่างกายนะคะ เราไม่สามารถที่จะบอกได้หรอกว่าทานโบพลัสไป 1 เดือนแล้วจะสูงขึ้นกี่เซนอยู่ที่ร่างกายของน้องอยู่ที่พฤติกรรมนะไลฟ์สไตล์ของน้องทั้งน้องที่ทานโบพลัสแล้วก็ได้รับผลลัพธ์ที่ดีๆเนี่ยทุกคนต่างต้องทำตามคำแนะนำที่พี่หน่งจัดไว้นะในเรื่องของอาหารเรื่องของฮอร์โมนแล้วก็การออกกำลังกาย สั่งซื้อในเพจก็จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษแบบนี้แหละค่ะ เวลามีคำถามก็จะมีคำแนะนำให้นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสให้น้องสูงให้เต็มที่ให้มากที่สุด dr.boplus นี่ผลิตที่ญี่ปุ่นนะคะ แต่ก่อนที่จะผลิตและจำหน่ายภายใต้ชื่อการค้า dr.boplus เนี่ยก็ได้มีการทำวิจัยก่อนนะในมนุษย์เป็นระยะเวลา 12 เดือน ก็พิสูจน์ว่ามันช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างสุขภาพกระดูกได้จริงนะคะ ก็เลยผลิตจำหน่ายขึ้นภายใต้ชื่อของ dr.boplus นะคะน้องๆที่กำลังห่วงเรื่องของความสูง คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังเป็นกังวลเรื่องของความสูง ถ้ากระดูกน้องเขายังไม่ปิด น้องเขายังสูงได้อีกค่ะ หรือถ้าถึงแม้ว่ากระดูกของน้องก็ปิดแล้ว ก็มีเทคนิคนะคะที่จะช่วยเพิ่มความสูงให้น้องได้บ้างค่ะ ในเมื่อคนอื่นเขาทำได้ น้องก็ต้องทำได้เช่นกันค่ะ